เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวฐาปณี โลพันดุง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดจันทบุรี ขอรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC AWARDS ระดับชาติครั้งที่ 12 ประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านวิชาการ ประจำปี 2565 ถึง 2566 ข้าพเจ้าได้พัฒนารูปแบบการบริหารงานคุณภาพ PDCIAA Model เพื่อเป็นหลักยึดในการบริหารและปฏิบัติงานด้านวิชาการและทุกงาน โดยปรับเปลี่ยนตามบริบทของแต่ละงานประกอบด้วย แผน การวางแผนงาน ดูการปฏิบัติงานตามปฏิทินที่กำหนดไว้อย่างต่อเนื่อง เช็ค การตรวจสอบนิเทศกำกับติดตามความก้าวหน้า Information การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ Act การนำผลมาวิเคราะห์ และหาแนวทางการแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อไป และ Accountability มีการเผยแพร่และรายงานสู่สาธารณะ แสดงถึงความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และรับผิดชอบต่อสังคม ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าจัดให้มีการประชุมผู้ปกครอง ครู กรรมการสถานศึกษา เพื่อรับทราบความต้องการจำเป็นและข้อเสนอแนะ ผลลัพธ์คือ ศูนย์มีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และร่างหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับผู้เรียนพิการ ร่างแนวทางการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนพิการรุนแรงติดเตียง และกิจกรรมเสริมหลักสูตรประกอบด้วย กายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด ธาราบำบัด การฝึกพูด แพทย์แผนไทย การปรับพฤติกรรม คอมพิวเตอร์ ศิลปะ ว่ายน้ำ ดนตรี ทักษะการดำรงชีวิตประจำวัน และทักษะด้านอาชีพ เช่น การทอเสื่อจันทบูร การทำน้ำยาล้างจาน สบู่เหลว การแยกขยะเป็นต้น รวมถึงมีการจัดทำแผนให้บริการช่วงเชื่อมต่อและส่งต่อผู้เรียนเข้าสู่ระบบโรงเรียน ข้าพเจ้าสนับสนุนให้ครูนำเทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบมีโครงสร้าง Structure Teaching มาใช้ คือการจัดโครงสร้างทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เช่น มุมหน้ากระดาน มุมเรียนเดี่ยว มุมกิจกรรมกลุ่ม มุมกิจวัตรประจำวัน มุมอิสระเป็นต้น การใช้ตารางกิจกรรม ระบบงานและกล่องงาน และกลวิธีการเรียนรู้ผ่านการเห็น ร่วมกับการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนส่วนการให้บริการเด็กพิการที่บ้าน มีการจัดทำโฮมโปรแกรม เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถฝึกผู้เรียนที่บ้านได้ตามขั้นตอนด้วยระบบงาน Work System ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ของผู้เรียน มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกเช่น โดมแห่งการเรียนรู้ ซุ้มชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ห้องมัลติเซนซอรี่ พืชสวนจันทร์ แปลงผักเกษตรพอเพียงเป็นต้น มีการรวบรวมข้อมูลแหล่งเรียนรู้ภายนอก บริเวณใกล้เคียงศูนย์ และหน่วยบริการ เพื่อให้ครูสามารถเลือกใช้ได้ รวมถึงส่งเสริมให้ครูทำการวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย เช่น การประเมินความสามารถพื้นฐานด้วยแบบ DSPM แบบประเมินแรงเสริม แบบประเมิน GMFM แบบประเมินความสามารถในการดำรงชีวิต แบบประเมินสุขภาพแบบองค์รวม ด้วยการประเมินก่อน ระหว่าง และหลังการจัดการเรียนรู้ แล้วสรุปผลการเรียนรู้นำไปสู่การปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน และรายงานผู้เกี่ยวข้องต่อไป ข้าพเจ้าส่งเสริมให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น การใช้แท็บเล็ต กระดานอัจฉริยะ โปรแกรม WordWall เกม Dancing on the Floor เกม Wii และสนับสนุนให้ครูพัฒนาสื่อ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่สอดคล้องกับวิจัยในชั้นเรียน จัดให้มีการนำเสนอประกวด และเผยแพร่สู่สาธารณะในรูปแบบ อีบุ๊ก ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆจัดให้มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตาม 5 ขั้นตอนได้แก่ 1. การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยรวบรวมข้อมูลผู้เรียนครอบคลุมทุกด้าน จากการสัมภาษณ์สังเกตและลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้เรียน ขั้นที่ 2 การคัดกรองผู้เรียน 4 ด้านได้แก่ ด้านสุขภาพการเรียนครอบครัวและความปลอดภัย ด้วยแบบคัดกรองที่ศูนย์ได้พัฒนาขึ้น แล้วจัดกลุ่มผู้เรียนออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหาขั้นที่ 3 การส่งเสริมและพัฒนา โดยจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด ดูหนังเปิดโลกกว้างสร้างรอยยิ้ม และสุขภาพเด็กพิเศษแบบองค์รวมเป็นต้น ขั้นที่ 4 การป้องกันและแก้ไขปัญหา และขั้นที่ 5 การส่งต่อ สำหรับผู้เรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือมีปัญหาศูนย์จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครบถ้วนทางด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญา รวมถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเอง เช่น กิจกรรมบูรณาการกับหน่วยการเรียนรู้เป็นประจำทุกวันช่วงเช้า กิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อีกทั้งได้จัดโครงการแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อสำหรับเด็กพิการนอกจากนี้เพื่อเสริมสร้างวินัยผู้เรียนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ด้านระเบียบวินัย ได้จัดกิจกรรมกระเป๋าเข้าแถว รองเท้าเข้าแถว ขยะจ๋าลาก่อน กิจกรรมนักปฏิบัติธรรมน้อย โดยมีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีการศึกษา ในการวางแผนงานนิเทศภายใน แบ่งเป็น นิเทศการจัดการเรียนการสอน นิเทศงานตามโครงสร้างบริหาร และนิเทศผลการปฏิบัติงานประจำปี จากการบริหารงานวิชาการอย่างครอบคลุมรอบด้าน โดยใช้รูปแบบบริหารงาน PDCIAA อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความพร้อม สามารถเข้าสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ซึ่งผลการประเมินโดยภาพรวมมากกว่า90%และส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศจำนวน 8 รายการ จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมผู้เรียนระดับชาติครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 และได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษารางวัลระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนระดับยอดเยี่ยม ประเภทศูนย์การศึกษา กลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม 2 ประจำปี 2566 ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC AWARDS ระดับชาติครั้งที่ 12 ประจำปี 2565 ถึง 2566 ขอกราบขอบพระคุณค่ะ